ใช้ใช้พลังคิด ใช้ใช้พลังคิด
สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะต้นคิด
อาจารย์ครับ ทำไมอากาศที่อื่นยังร้อนอบอ้าวอยู่เลย แต่อากาศที่วังน้ำเขียวถึงได้เย็นฉ่ำยังกับเปิดแอร์ตลอดเวลาเลยอะครับ
วังน้ำเขียวหรือที่ประเทศไทยเรียกกันว่าสวิตเซอร์แลนด์แดนอีสานเนี่ยนะคะ มีพื้นที่เป็นเนินเขาโอบล้อมด้วยภูเขาสูง จึงทำให้มีความชื้นมาก ซึ่งมีลักษณะภูมิประเทศที่แตกต่างจากจังหวัดอื่นทางภาคอีสานดังเห็นได้ชัด เมื่อมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนพัดผ่านมาทางที่ราบอีสานจึงกระทบเข้ากับเทือกเขาใหญ่ จึงทำให้มีอากาศเย็นแล้วก็มีหมอกตลอดปีด้วยค่ะ ต้นคิดลองสังเกตดูสิคะว่าห้องพักของรีสอร์ทบางแห่ง ถึงแม้ไม่มีแอร์ก็ยังเย็นได้เลยค่ะ
เพื่อนๆคิดว่าจะนำความรู้นี้ไปประยุกต์กับบ้านของเพื่อนๆได้ยังไงครับ ส่งความคิดเห็นเข้ามา ต้นคิดมีของรางวัลมอบให้ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี